ไมค์ดีใจเตรียมตัวเป็นคุณลุง หลังจากแต่งงานเข้าประตูวิวาห์ไปแล้วสำหรับหญิงพลอยชมพู น้องสาวกอล์ฟไมค์ที่เข้าประตูวิวาห์กับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติที่อเมริกัน พี่ชายอวยพรสุดซึ้ง ผ่านไอจีฝากดูแลน้องด้วยเมื่อวันเดือนธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หญิงพลอยชมพูได้โพสต์ภาพควงแฟนหนุ่มเข้าประตูวิวาห์พร้อมแคปชั่นขอบคุณทุกคำอวยพรผ่านไอจี ส่วนตัวว่าขอบคุณทุกคนสำหรับคำอวยพรนะคะ จริงๆ โดยสถานการณ์โควิดทำให้หลายๆอย่างเปลี่ยนไปจริงๆ เราทั้งสองควรมี plan อยากจะจัดงานแต่งในไทยช่วงนี้ แต่เนื่องจากการเดินต่างประเทศไม่อำนวยเท่าไหร่ เราเลยตัดสินใจจดทะเบียนกันเล็กๆที่นี้ก่อน แล้วก็จะจัดงานอีกทีเมื่อสามารถเดินทางได้ ทางด้านพี่ชายอย่างกอล์ฟพิชญาก็ได้ร่วมโพสต์แสดงความยินดีกับน้องสาวดีใจด้วยมากๆ แต่ก็ใจหายมากปกติเวลาน้องอยู่ไทย เราจะเป็นคนที่ง้องแง้งกับน้อง มีอะไรจะคุยได้ทุกเรื่อง คิดอยู่แล้วว่าวันนี้ต้องมาถึงและดีใจกับน้องด้วยมากๆ แต่ความรู้สึกที่จะไม่สามารถเจอกันบ่อยๆ มันก็ทำใจหายมากยินดีและงงว่าทำไมไปก่อนพี่ ฝากดูแลน้องด้วยนะแคม ภายหลังจากแต่งงานนี้กับแฟนหนุ่มต่างชาติก็ย้ายไปใช้ชีวิตคู่อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา สำหรับหญิงพลอยชมพู นิธิไพศาลสกุล